สวัสดีครับ วันนี้จะพามากินบุฟเฟ่ชาบูเนื้อพรีเมียม ซูชิ ซาซิมิ อาหารญี่ปุ่นแบบจัดเต็มนะครับ ในราคาเริ่มต้น ห้าเก้าเก้า ครับ ฟังไม่ผิดครับ ราคาแค่นี้ จ่ายจบตรงปกแน่นอนครับ เราอยู่ที่ร้านอาชิบิศรีราชาครับ ที่นี่คือร้านปิ้งย่าง ชาบู อาหารญี่ปุ่น ที่หลายคนนึกถึงเวลามาศรีราชานะครับ การเดินทางถ้ามาจากกรุงเทพก็เลี้ยวเข้าซอยร้านมุมอร่อยข้างเซ็นทรัลศรีราชานะครับ ขับมาเรื่อยๆจะเจอหอนาฬิกา เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายขับตรงเข้ามานะครับ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือ มีที่จอดรถหน้าร้านหรือว่าจะจอดริมถนนก็ได้นะครับ ที่นี่จะมีทั้งบุฟเฟ่และ à la carte ครับ บุฟเฟ่ชาบูเริ่มที่ราคา ห้าเก้าเก้า พรีเมียม แปดแปดแปด ส่วนยากินิกุบุฟเฟ่จะเริ่มที่ เจ็ดเก้าเก้า พรีเมียม เก้าเจ็ดเจ็ด ราคาเน็ตนะครับ รวมเครื่องดื่ม refill กินได้ สอง ชั่วโมงแบบไม่อั้นเลยครับ ร้านบรรยากาศหรูหราสะอาดสะอ้านน่านั่งมาก มีห้องส่วนตัวห้องจัดเลี้ยง มีหลายโซนนะครับ ชาบูที่นี่จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น mix กับไทย น้ำซุปมีชาบูน้ำดำกับน้ำใสครับ นี่คือชุดผักที่เขามีให้หลากหลายครบถ้วนเลยนะครับ สังเกตดูแต่ละอย่างเนี่ยจะเป็นผักที่ช่วยให้ความหวานกลมกล่อมในน้ำซุป และจุดเด่นของที่นี่ก็คืออะไรที่ทำได้เนี่ยเขาจะทำเองหมดนะครับ พวกซอสต่างๆ พวกกิมจิ น้ำจิ้มนะครับก็เป็นสูตรของทางร้าน รสชาติจะแตกต่างไม่เหมือนใครครับ อย่างน้ำจิ้มพอนสึที่จับคู่กับชาบูนี่ก็ทำเองเหมือนกัน หลักๆ ก็จะประกอบด้วยน้ำส้มญี่ปุ่น ปลาแห้ง โชยุ และผลไม้รสเปรี้ยวตระกูลส้มที่นี่ก็เลือกใช้เป็นเลมอนนะครับ เป็นน้ำจิ้มชาบูแบบ original ที่จะให้ความเปรี้ยวกลมกล่อมสดชื่น เวลากินเนี่ยก็จะผสมหัวไชเท้าฝนกับต้นหอมซอยลงไป แค่นี้ก็อร่อยมากๆแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งคือน้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิม สูตรนี้จะมีพริกกระเทียมผักชีกระเทียมดองเต้าหู้ยี้ปรุงรสตามสูตรของทางร้านนะครับ ปั่นผสมรวมกันแล้วตั้งไฟเคี่ยวจนออกมาเป็นน้ำจิ้มรสชาติแซ่บนัวกลมกล่อมสไตล์ไทยผสมจีน มีความเผ็ดหอมกลิ่นเต้าหู้ยี้ที่เป็นเอกลักษณ์ นี่แค่น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มจริงๆ เพราะไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อวากิวครับ ที่นี่มีเนื้อหลากหลายส่วนครับ มีทั้งไทยวากิวและออสเตรเลียนวากิว สไลด์กันสดๆ เครื่องสไลด์หมูเนื้อแยกกันนะครับ คนรักเนื้อถูกใจที่นี่แน่นอน เริ่มจากตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ นี่คือเซตเนื้อพรีเมียม เราจะสั่งเป็นเซตรวมเนื้อ หรือจะสั่งเป็นถาดแยกก็ได้นะครับ ในเซตนี้ก็จะประกอบด้วยเนื้อน่อง ชิ้นนี้จะมีความติดมันติดเอ็น มี texture ให้เคี้ยวครับ จิ้มน้ำจิ้มสุกี้ก็แซ่บจริงๆ ไม่ต้องเติมพริกเติมกระเทียมมะนาวเลยนะครับ คือเนื้อดีน้ำจิ้มเด็ดครับ ต่อมาเป็นเนื้อลูกมะพร้าวครับ เป็นเนื้อช่วงโคนขาหลังบริเวณสะโพก ตรงนี้จะนุ่มและมันน้อย จิ้มกับน้ำจิ้มงาอร่อยมากครับ มีเนื้อหางตะเข้หรือพิคันย่าด้วยนะครับ อันนี้ผมชอบมาก เอาไปย่างก็อร่อยนะครับ เอามาสไลด์ทำชาบูแบบนี้ก็สุดยอดครับ เขาจะสไลด์มาแบบบางๆมากนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิล ลวกเบาๆพอประมาณ สาม วินะครับ จากนั้นก็เอามาจิ้มไข่ จิ้มพอนสึก็จะได้รสชาติแบบญี่ปุ่นแท้ๆครับ แต่ว่าคนไทยอ่ะคุ้นเคยกับน้ำจิ้มสุกี้แซ่บๆก็ไม่ผิดนะครับ อร่อยเหมือนกัน แล้วก็ส่วนนี้นะครับเป็นเนื้อสันคอ จะมีลายหินอ่อน อันนี้ก็จะนุ่มหน่อย สุกี้สไตล์ญี่ปุ่นเนื้อจะแผ่นใหญ่แบบนี้แหละครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ สั่งได้ไม่อั้น แต่ก็ต้องกินให้หมดด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับสำหรับคนชอบเนื้อเป็นวากิวซูชิคำเดียวเต็มจานเลยครับ อร่อยเข้มข้น ฉ่ำซอส มากๆ แล้วก็ใครที่ไม่ชอบกินเนื้อก็จะมีเซตหมูคุโรบุตะด้วยนะครับเป็นหมูดำจากฟาร์มที่ได้คุณภาพ เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยกว่าหมูทั่วไปแน่นอน แล้วก็อันนี้นะครับเป็นไก่ไม้ไผ่ครับเป็นไก่สับปรุงรสเสิร์ฟมาในกระบอก เราก็ตักลงไปในน้ำซุปเลย มันก็จะช่วยทำให้น้ำซุปอร่อยด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพวกซูชิซาซิมิครับเซตนี้โอ้โหมาเป็นภูเขาไฟเลยครับนี่คือชุดแซลมอนจัมโบ้สำหรับสาวกน้องปลาส้มนะครับแล้วก็จะมีหอยนางรมญี่ปุ่นเนื้อหวานละมุน creamy อร่อยมากเสิร์ฟพร้อมเลมอนนะครับหยอดโชยุหรือว่าพอนสึลงไปนิดนึงก็ได้ครับกินแล้วเพิ่มพลังดีเหลือเกิน มาดู part ของซูชิกันบ้างนะครับที่นี่ก็จะมีเชฟคอยปั้นให้แบบสดๆเลย นี่มาเป็นเซตเลยนะครับเป็นชุดนิกิริครับมีแซลมอนกุ้งและไข่กุ้งครับและที่เห็นยาวๆนี่คือแซลมอนอาบุริโรครับเป็นแซลมอนโรโรยแป้งเทมปุระกรอบสะใจ แล้วก็อันนี้เป็นแซลมอนชีสโรครับใช้เชดดาร์ชีสรสชาติหอมมันเข้ากันกับแซลมอนที่สุดครับเป็นร้านชาบูปิ้งย่างที่คุณภาพคุ้มค่าคุ้มราคา บริการดีไม่มี service charge นะครับในราคาแบงค์เทามีทอน ร้านอาชิบินะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดตั้งแต่ ห้าโมงถึง ห้าทุ่มครับและเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ